เปิดราคา LOTUS ELETRE Model Year 2026 มีรุ่นย่อยไหนบ้าง เริ่มต้นจากตัว Eletre 600 ราคา 5,290,000 บาท 600 GT SE 5,690,000 บาท 600 Sport SE 6,690,000 บาท และถ้าคิดว่าแรงไม่พอไปรุ่น 900 Sport 7,290,000 บาท กับ 900 Sport Carbon 7,990,000 บาท ซึ่งตัว 600 ก็เทียบเท่ากับตัว Eletre S รุ่นเดิม ขับเคลื่อน 4 ล้อ 603 แรงม้า 710 นิวตันเมตร 0-100 4.5 วิ range ระยะทางวิ่งอยู่ที่ประมาณ 600 กิโลเมตร ส่วนในรุ่น 900 เทียบเท่า Eletre R รุ่นเดิม ขับเคลื่อน 4 ล้อ 905 แรงม้า 985 นิวตันเมตร 0-100 2.95 วิ และ range ระยะทางวิ่งจะอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลเมตร ถ้าใครอยากได้ SUV ไฟฟ้าไม่เหมือนใคร ลองมาดู Lotus คันนี้เลย